สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พาน้องวุ่นน้องวายมากินตำสะไบนางครับ เผ็ดๆจวดๆเลยแหละครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แซ่บๆครับน้องวุ่นน้องวายเนาะสีฮ้อนๆเอาๆโอ้ยยันฝนตกอยู่มื้อแลง <laughs> แซ่บๆกับลูกสาวครับมื้อนี้หลังจากบ่ได้มากันมื้อสองมื้อแล้วเนาะเอาจัดเลยครับน้องวุ่นน้องวายแกมผักหลายอย่างหลายแนวครับ ตำสะไบนางสูตรฝีมือน้องนกครับตำให้แซ่บๆเลยเด้อน้องวายเด้อเพื่อ FC ครับสุขุสุขคน จวด ไข่ต้มครับเงื่อนหุ่นนะ
จ้ะ
ครับหมูก็มี
โอ้ย เยอะมาเลย
แซ่บอยู่น้องวาย
แซ่บจ้ะ
คันแซ่บแล้วกินหลายๆเพื่อ FC นำเลยเด้อครับ เพิ่นว่ากินชาบูจะมีคู่ควงแขนเพิ่นว่า อยากมีอยู่ที่คนควงแขนนะ
บ่จ้ะ
อ้าว <laughs> ยุบเอาเนาะมันจังคักเนาะ
จ้ะ
ทั้งยุบทั้งใส่มือทั้งใส่บวงแหละครับมื้อนี้ แซ่บเลยคำใหญ่ๆเด้อครับเด้อ คำใหญ่ๆ คักบ่ ต้มแบบเป็นยางมักตอย ง่วง เอาลงน้ำ
อุ้ย
ไข่ต้มยางมักตอย เต็มบวงครับให้น้องวุ่นบ่
บ่เลย
คำใหญ่
ให้พ่อดำเลย ไข่ขาว
น้องวุ่นบ่เห็นบวง แซ่บคัก แกมผักแด่แกมสุอย่างเนาะมันแซ่บ น้องวายข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้นลอยน้ำนำยามเที่ยงยามบ่ายครับมื้อนี้ ข้าวปุ้นนำมาอยู่ข้างหน้าน้องวุ่นเนาะ เพื่อทางหน่อยแซ่บ
ข้าวปุ้นแทนข้าว
แม่น เอาแซ่บๆเพื่อ FC ไผมัน <laughs> แดดแห้งครับตากแดดหลาย ไหม้
หน้าไหม้ <clears throat> หน้าไหม้เบิด
<laughs> แม่น แซ่บเป็นแซ่บบ่น้องวาย
แซ่บจ้ะ
บ่ปากบ่ติงเลยครับ กรอบบ่
กรอบจ้ะ
สูตรพิเศษ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ
แซ่บเบิดทุกอย่างเลยพ่อดำเฮ็ดนี่
แม่นกได้ตำมื้อนี้ <laughs> ตอนใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆพ่อดำเป็นพ่อซอย เบิ่ง เอาเส้นข้าวปุ้นดีดตาเด็กน้อยก่อนนะ เบิ่ง <laughs> ยุบข้าวปุ้นก็จะเกลืองกันจักหน่อยเนาะ ไข่เนาะ
ไข่แดง
ซดน้ำนัวๆก่อน
ปลาโช
แซ่บครับ ถือผักหอมแหน่ผักชีแหน่บางอย่าง <laughs> หุ้ยโลด มันตกตายอยู่ลุ่ม สะไบนางครกใหญ่ๆครับ
คราวเดียวก็สิเบิดแหละ
เหือฟดเลย
สงสัยหิวข้าวเนาะพ่อดำเนาะ
<laughs> ยามเที่ยงนี่แซ่บได้ครับ กินนำกันหลายคนเนาะ มึง
อืม
ลมบ่อยๆ
บรรยากาศดีๆเนาะพ่อดำ
ผักมัน
เย็นอีหลีบัดนี้
ข้าวปุ้นลอยน้ำแล้วครับ แกมผักมันจังแซ่บครับ เนื้อฝากย้อยเลยครับ <laughs> พี่ทางพี่น้องวุ้นยังเป็นเส้นอยู่ครับ มากัน3คนมื้อนี้แบบแซ่บเลยครับ กันไปมักส้มครับมักนาวกินได้อยู่บักนาวนี่ยำได้สิเนาะจวดครับ
น้ำลายแตกนำเลย <laughs>
อิ่มบ่น้องวายจัดเลยครับพี่สบายนางยังเนียนๆเลยน้องวุ้นจี้มังอยู่พักน้องวายซิมเบิ้ง
ผักหยังเหรอพ่อดำ
ผักสลัดกรอบ
อืม
เล็มจากบาทก่อน
อืม
กวาดตอมเข้ามาหากัน
ข้าวปุ้น
จัดเลยครับบัดนี้
บ่ได้อิ่ม
เป็นตำกระปุ่นนะครับบัดนี้ จัดครับจัดแซ่บ
<laughs> หิวแฮงตัวนี้ เอาจนเบิดเลย
แซ่บครับแซ่บ น้องวาย ครับไข่น้องวาย
ไข่น้องวุ้นเบิดแล้วเด้
จะข้าได้กินปิ้งกับแกนี่กำลังกินข้าวแซ่บแม่นบ่
<laughs> น้องวุ้นน่ะเหลือแต่กระดูกกระดูกนะกัดแหนเอาเลยน้องวุ้นน่ะ
กัดแหนเอาเลย
<laughs> ว้าว ว่าอยู่ แนวอันหยังบ่แซ่บๆเขาว่า ส่วนน้องวุ้นน่ะแซ่บเบิด <coughs>
สะไบนางครับคนจอย คนอ้วนเด้
อืม
คนอ้วนสอนหาเลยครับเนี่ย
อืม
เผ็ดก็พอดีเนาะ
จ้ะ
บ่แห้งปานใด
มื้อ แม่นละมื้อนี้น่ะเผ็ดบ่ได้แรงปานใด
ใส่ทั้งข้าวปุ้นไปแหละครับพ่อดำ ซาน้ำซอยน้องวุ้นก่อนบัดนี้
<laughs>
น้องวายแซ่บแห้งน้องวายเบิดเลยครับมื้อนี้ น้องวายเสื่องไว้อีก <laughs> จัดครับจัดเฮาแซ่บคือเก่า เหลือแต่บักนาวบัดนี้
สิกินอะไรได้บัดนี้
<laughs> กินบ่ได้ดอกมันสิเจ็บท้อง
<laughs> แล่นเข้า ห้องน้ำเลยแหละ เออว่าแต่มันเจ็บท้องแล้วพ่อดำกินเฮ็ดหยัง
ซีมเบิ่ง
<laughs> อ๋อ
แซ่บๆผักพี่ตอนน้องเฮา
อืม กินถึงมะนาวแล้วบางอย่างนี่
เหงื่อโพดเลย <laughs> ครับแซ่บผักพี่ตอนน้องเนาะมื้อนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจคือเก่าครับน้องวุ้นน้องวาย วันนี้มากัน3คน เหลือแต่ตอนมะนาวพี่น้องเอ้ยบ่ให้เพิ่นกินดอก ยามเพิ่นเจ็บท้องครับ เอา ฝากพี่ตอนน้องเฮาแม่บาดนี้ น้องวุ้นน้องวายแซ่บๆครับเพื่อ FC แล้วมื้อนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องฮักนก ชาแนล ด้วยนะจ๊ะ
เพิ่นว่าโอ้ยเปิดช่องให้น้องวุ้นน้องวายแหน่โอ้เขาเปิดช่องนี่กับบ่มานำพ่อดำแล้วว่าซั่นบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันนี่แหละครับ <laughs> อยู่นำกันไปนำกันเอามือใหม่จังหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องเนาะมื้อนี้ตำสะไบนางครับเผ็ดจวดจาดเบิ่งเฮือรอดครับ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ